การทำทีมเนี่ยแม่ทีมนะคะแม่ทีมสำคัญที่สุดเลยพิจารณาแม่ทีมให้ดีนะคะว่าแม่ทีมคนคนนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะนำทางนะคะให้เราเนี่ยเดินประสบความสำเร็จได้ไหมนะคะตัวเราสำคัญแล้วแม่ทีมก็สำคัญนะคะส่วนบริษัทเนี่ยเขาก็อยู่เรียกว่าบริษัทก็ถูกต้องแล้วตรงนั้นแต่ส่วนคนที่จะพาเราไปเดินเดินเดินนะคะคนที่จะพาเราเดินไปให้ถึงฝั่งฝันที่เราตั้งเอาไว้ถึงเป้าหมายนะคะถึงเส้นชัยนะคะถึงเส้นชัย The Winner ได้เนี่ยนะคะคนที่แนะนำเรามาเนี่ยสำคัญมากๆเลยจ้าเลือกให้ถูกเลือกให้ดีนะคะเลือกให้ถูกเลือกให้ดีดูว่าแม่ทีมคนนี้นะคะเขาเป็นคนที่หนักแน่นเป็นคนที่เรียกว่าทำจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่า1ปีเปลี่ยนมาแล้ว3บริษัทอย่างนี้ก็นะน่าคิดเหมือนกันนะ1ปีเปลี่ยนมาแล้ว3บริษัทก็น่าเป็นห่วงอยู่ ก็แสดงว่าแม่ทีมคนนั้นก็น่าเป็นห่วงอยู่นะคะถ้าเกิดว่าเจอแม่ทีมแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอนะคะดูว่าแม่ทีมของเราเนี่ยเป็นคนที่มุ่งมั่นไหมเป็นคนที่ใจโลเลโหละแหละไหมนะคะเขา เรียกว่า เป็นคนที่เปลี่ยนใจอะไรง่ายไหมประสบความสำเร็จอะไรมาบ้างหรือยังนะสำคัญมากนะคะแม่ทีมเนี่ยนะคนที่เป็นแม่เนี่ยนะคะถึงแม้ว่าเขายังไม่เคยเป็นแม่ทีมมาก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเขาตั้งใจนะคะเขาตั้งใจเพราะว่าไม่มีใครทำอะไรมาตั้งแต่เกิดหรอกนะคะก็ต้องเข้ามาเรียนรู้แต่ถ้าเกิดว่าเขาเรียนแล้วเนี่ยเขามุ่งมั่นนะคะมุ่งมั่นไปในจุดหมายตรงเนี้ยไม่ใช่ว่าพาเราเปลี่ยนอีกแล้วพาเราเปลี่ยนอีกแล้วนะคะชีวิตนี้สมัครมาแล้วไม่รู้เป็น10บริษัทแล้วไม่เคยสำเร็จสักบริษัทหนึ่งเดี๋ยวบอกว่าดีเนี่ยเจอบริษัทดีดีแล้วใช่แล้วไอ้บริษัทอะเขาดีเขาใช่แหละตัวคุณน่ะคุณดีคุณใช่หรือเปล่าล่ะ ตัวคุณน่ะคุณดีคุณใช่ไหมคุณมาบอกฉันเนี่ยคุณปาฉันไปได้ไหมไม่ใช่อีก3 เดือนบอกว่าโอ้ยมันไปไม่ได้แล้วเรามาเปลี่ยนบริษัทนี้กันดีกว่าต้นสายต้นสายนะต้นสายต้นสายถ้าบริษัทที่มีความมั่นคงนะคะทุกท่านค่ะต้องเลย5 ปีถ้าคุณไปเป็นต้นสายให้กับใครเนี่ยระวังนะคะเรียกว่าความผันผวนในบริษัทนั้นๆเนี่ยมันยังมีอยู่อีกนะพาเราตัวเองล่มแล้วยังพาตัวเราล่มไปด้วยนะเสียเวลาเปล่าๆนะถ้าเราจะดูบริษัทเนี่ยใครเขาเกิดไปแล้วสัก5 ปี5 ปีแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านมรสุมมาเยอะแยะแล้วเนี่ยแก้ไขปัญหาอะไรเนี่ยได้แล้วถ้าเกิดผ่าน5 ปีมาแล้วเนี่ยความมั่นคงของบริษัทก็เริ่มมีขึ้นมาแล้วนะคะไว้ใจได้แล้วนะคะ ปรบมือสิอย่าหัวเราะโกทุกไก่ บริษัทเปิดใหม่เนี่ยเขาก็นะคุณต้องบอกคุณต้องถามตัวเองว่าถ้าเกิดบริษัทนี้เขาล้มเนี่ยคุณจะล้มไปกับเขาไหมต้องถามตัวเองก่อนนะคะบริษัทเปิดใหม่คุณอยู่ต้นสายต้นสายต้นสายแล้วไงอ่ะต้นสายแล้วไม่ต้องทำอะไรเหรอมันไม่มีจริงนะคะทุกท่านค่ะต้นสายแล้วไม่ต้องทำอะไรเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงถ้าเขาบอกว่าต้นสายต้นสายไม่ต้องทำอะไรคุณโดนหลอกแล้วคุณกำลังโดนหลอกแล้วนะคะมันไม่มีอยู่จริง นะต้นสายเนี่ยถ้าเกิดบริษัทเขาเนี่ยผู้บริหารก็ไม่เก่งผู้บริหารก็ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในแม่ทีมของเราก็เปลี่ยนมาแล้ว20บริษัทก็ไม่เคยสำเร็จสักบริษัทหนึ่งแบบนี้ให้ระวังนะคะให้ระวังตัวเอาไว้เตรียมใจเอาไว้ได้เลยนะคะว่าคนที่นำคุณเนี่ยเขาไม่เคยทำอะไรสำเร็จนะเดี๋ยวก็เปลี่ยนอีกแล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยนอีกแล้วเนี่ยให้ระวังนะเขาเป็นคนแบบนั้นเองเรียกว่าอาชีพ <laughs> เรียกว่าเป็นอาชีพก็แล้วกันนะคะเรียกว่ามาทำธุรกิจไม่ใช่ที่อาชีพประสบความสำเร็จคุณหาตังเข้ากระเป๋าแป๊บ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 คุณก็เปลี่ยนอีกแล้วแป๊บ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 คุณก็เปลี่ยนอีกแล้วนะคะอย่างนี้ก็ให้ระวังตัวเราไว้นะคะเจอแม่ทีมแบบนี้ก็หัวจะปวดเหมือนกันเนาะ น่ากลัวมากนะคะแม่ทีมแบบนี้นะคะอาชีพของเขานะเปลี่ยนมาเรื่อยเลยเปลี่ยนมา10บริษัทแล้วก็ไม่เคยสำเร็จสักบริษัทหนึ่งพอมาเจอบริษัทนี้ก็ดีอ่ะแม่ต้นสายต้นสายต้นสายแล้วไงอ่ะต้นสายแล้วคุณก็นะเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนอีกแล้วเนี่ยนะก็ยังขายได้อยู่อีกไอตัวเรานะก็ต้องเข็ดบ้างนะถ้าเกิดว่าก็ชวนมาตั้งเยอะแล้วเนี่ยแต่ไม่เคยพาให้เราสำเร็จสักบริษัทเนี่ยก็หนีๆก็นิดหนึ่งก็ได้นะนะก็ มันก็ไม่ได้พาเราให้สำเร็จสักทีหนึ่งนะก็ถอยห่างอีกนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละจะดีที่สุดนะจ๊ะปลอดภัยกับทรัพย์สินของตัวเรา ไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะอย่าไปเสียเวลาเลยเวลาเป็นสิ่งที่มีค่าไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้นะส่วนทรัพย์สินเนี่ยเราอาจจะหานะคะหามาโปะได้แต่เวลาเนี่ยไม่มีใครมาโปะได้นะคะดูให้ดีนะคะดูให้ดีอย่าไปเป็นเครื่องมือของพวกนะคะเรียกว่าหัวใสนะคะพวกขี้โกงนะคะ มนุษย์พันธุ์พิเศษนะเกิดมาเพื่อโกงเพื่อนอย่างเดียวเนี่ยนะคะก็หลีกหนีให้ <laughs> หลีกหนีซะให้ไกลๆนะเวลาทำบุญกรวดน้ำก็บอกว่าขอให้ไกลจากพวกที่คิดการโกงไปด้วยเธอสาธุประมาณนั้นกันเลยทีเดียวเชียว นะ